หนังสือชุดนิทานยอดนิยมที่เด็กไทยควรอ่าน โรงเรียนอนุบาลควรมี ก๊อกก๊อกขอค้างคืนหนึ่งนะ เรื่องทันโคอิเดะ ภาพ ยาสุโกะโคอิเดะ บทแปลภาษาไทย พรอนงค์นิยมค้า บทแปลภาษาอังกฤษ นิติรัตน์อินทนู หนูสามตัวไปเที่ยวเล่นในป่า ขากลับเกิดเดินหลงทาง ตะวันลับฟ้าไปนานแล้ว หมอกก็ลงหนาขึ้นทุกทีทุกที หนูสามตัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ลองกวาดสายตาดูรอบตัว ก็เห็นบ้านหลังหนึ่ง อยู่ข้างหน้าโน้น
คืนนี้เราขอค้างคืนที่บ้านหลังนั้นกันเถอะ
เมื่อมาถึงหน้าบ้าน หนูทั้งสามก็ผลัดกันเคาะประตู
ก๊อกก๊อกขอค้างคืนหนึ่งนะ
แต่ไม่ว่าจะเคาะประตูสักเท่าใด ก็ไม่มีใครขานตอบ ดังนั้น พวกหนูจึงค่อยๆแง้มประตูดู ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย
เอ๊ะบ้านของใครไม่รู้
ขอค้างสักคืนหนึ่งโดยไม่บอกเจ้าของคงไม่ดีหรอกนะ แต่หนูทั้งสามตัวก็เหนื่อยล้าเหลือเกิน หนูทั้งสามตัวจึงขึ้นไปนอนบนเตียง สักครู่หนึ่งมีเสียงฝีเท้าดังอยู่ด้านนอก คงจะมีใครมา
ก๊อกก๊อกขอค้างคืนหนึ่งนะ
แล้วบานประตูก็ค่อยๆแง้มออก กระต่ายสองตัวโผล่หน้าเข้ามา
หมอกลงหนามากเราเลยหลงทางจ้ะขอค้างสักคืนหนึ่งนะ
เชิญเลยเชิญเข้ามา พวกเราก็หลงทางเหมือนกัน ขอค้างคืนอยู่ที่นี่แหละ ดังนั้น หนูสามตัวและกระต่ายสองตัวจึงนอนบนเตียงด้วยกัน สักครู่หนึ่งก็มีเสียงฝีเท้าดังอยู่ด้านนอกอีก คงจะมีใครมา
ก๊อกก๊อกขอค้างคืนหนึ่งนะ
ทันใดนั้น ประตูก็เปิดผางออก แรคคูนสามตัวพรวดพราดเข้ามา
พวกเราหลงทางมาและเห็นเงาอะไรไม่รู้อยู่แถวนี้ด้วยขอค้างสักคืนหนึ่งจะได้ไหม
เชิญเลยเชิญเข้ามา พวกเราก็มาขอค้างคืนที่นี่เหมือนกัน ดังนั้น หนูสามตัวกับกระต่ายสองตัว และแรคคูนสามตัวจึงนอนบนเตียงด้วยกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ดัง ตึก ตึก คราวนี้ไม่มีเสียง ก๊อกก๊อกขอค้างคืนหนึ่งนะ มีแต่เสียงประตูเปิดดังเอียด แล้วก็มีตัวอะไรใหญ่ๆดำๆเข้าประตูมา เจ้าตัวใหญ่ๆดำๆนั้นตรงไปที่เตียง ทำจมูกฟุดฟิตดมกลิ่น ใครไม่รู้เริ่มตัวสั่นก็เลยตัวสั่นกันหมด ใครไม่รู้เริ่มร้องไห้กระซิกกระซิกก็เลยร้องไห้กระซิกกระซิกกันหมด ทันใดนั้น ลุงหมีใจดีเจ้าของบ้านหลังนี้นั่นเอง ลุงหมีบอกว่า
ใครหลงทางมา ลุงก็ให้พักค้างคืนที่นี่เสมอ วันนี้หมอกลงจัดมาก ลุงเลยออกไปดูว่าจะมีใครหลงทางหรือเปล่า เอาละเดี๋ยวกินอะไรร้อนๆกันสักหน่อย แล้วคืนนี้นอนพักผ่อนตามสบายนะ
ว่าแล้วลุงหมีก็ตักสตูร้อนๆแจกให้ทุกตัว หนู3ตัวกับกระต่าย2ตัวและแรคคูน3ตัวจึงได้กินสตูอร่อยๆอย่างอิ่มหนำสำราญ หลังจากนั้นทั้งหมดก็นอนกับลุงหมีบนเตียงนอนของลุงหมี หลับสบายจนถึงเช้าวันใหม่